โอเคครับผมวันนี้ก็มากันในบรรยากาศสุดคึกครื้นครับผมเพราะว่านี่เลยผมพามาเจอกับรถรุ่นใหม่ปี สองพันสิบเก้า ครับผม เอ้ยลืมขออนุญาตลืมลืมว่าเราอยู่ที่กันนี่ครับผม Perfectcar กล้องแพนได้เลยครับผมไม่ต้องตามแบบเดิมทุกอย่างครับผมเราเรียกว่าเราถ่ายอยู่วิดีโอเราก็ถ่ายกันแบบเรียวๆครับผม Perfectcar ลาซาล แปดสิบเจ็ด มาที่กทมบางนากรุงเทพกันได้เลยครับผมลูกค้าต่างจังหวัดเดินทางกันมาเยอะมากระยองมาชลบุรีมากาญจนบุรีมาราชบุรีมา เพิ่งกลับไปใช่ไหมไม่มาได้ไงอ่ะคุณคุณดูดิรถปี สองพันสิบเก้า ย้ำนะครับปี สองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้า แท้ๆไม่ไม่กลับไม่ไม่กอยางก็เป็นปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้เป็นตัว Fortuner สองจุดสี่ G สีดำคุณภาพสีให้ร้อยเต็มร้อยเลยคันนี้บอกเลยร้อยเต็มร้อยเพราะว่า รถไม่มีรอยขนแมวเลยจริงๆครับก็เรียกว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่หลุดมาแล้วก็เป็น rare item มาหายากมากนะครับผมผมจำได้ราคาป้ายแดงตอนผมขายอยู่เนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งสามเก้าเก้าหรือหนึ่งสามแปดนี่แหละ ไปคัดอะไรกันมาอีกป่ะเนี่ยกับเลขทะเบียนเนี่ย รีวิวให้ดูทุกคันนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาคัดเลขทะเบียนกันเข้ามาหรือเปล่านะเลขค้าขายเลขมงคลครับแปด แปด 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 สามตัวแล้วแปดกวแปด สี่ แปด หก เลขนี้ล็อกแน่นอนครับเลขรันไม่มีทางแปด สี่ แปด หกอย่างนี้ไม่มีทางแน่นอนการันตีได้เลยจากประสบการณ์การทำมาของผมนะ ไฟหน้าครับผมหลอดข้างหน้าเป็นหลอดแบบ bi-beam ครับผมถ้าในโตโยต้าคือศัพท์เฉพาะทางของเขา bi-beam คือการรวมสอง สองหลอดเนี่ยให้มันอยู่ในในหลอดเดียวอันเดียวกันก่อนที่อยู่ในโคมเนี่ยครับผมข้อดีคือมันสว่างแล้วก็มันไม่กินพื้นที่เยอะมันก็จัดดีไซน์ความสวยงามพวกนี้ให้ได้เห็นไหมครับผมว่ามีไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light อันนี้มาให้ด้วยนะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมไฟขาวไม่มีเหลืองทุกอย่างเลยครับผมไม่มีเหลืองสักอย่าง มาพร้อมโลโก้แต่งตัว Fortuner ตัวนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะอ่าเป็นโลโก้แต่งมาให้เรียบร้อยเลย มาเดี๋ยวมาดูกัน การ maintenance รถยนต์ครับผมส่วนมากเรียกว่าเงินที่เราจะเสียไปส่วนมากก็มีอยู่สองอย่างในการ maintenance รถแต่ละครั้งก็คือหนึ่งยางส่วนสองแบตเตอรี่ครับผมอันนี้ผมให้ดูนะ <laughs> ดอกเรียกว่าลึกอะถ้าเป็นทะเลก็เรียกว่าเป็นมหาสมุทรแอตแลนติกครับผมไม่รู้จะลึกไปไหนยางเป็นยางดันลอปนะครับยางเป็นปีสิบเก้าดันลอปทั้งสี่เส้นปีสิบเก้าทั้งสี่เส้นนะครับผม ตัวรถอ่าตัวข้อกระจกมองข้างสีดำพร้อมอ่าตัวเรียกว่าไฟไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงข้อกระจกมองข้างก็เช่นเคยเหมือนทุกคลิปที่ผมพูดไปว่า ไฟตรงนี้ช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเพื่อนร่วมท้องถนนในเห็นกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตัวนี้ครับ suffix suffix ของ base model รถคันนี้เป็น เอ ห้า เรียบร้อยแล้ว Fortuner ตัวนี้ผมเราอ่าต้องบอกก่อนว่า ใครที่ไม่ได้อยู่ภายใน Toyota บางท่านอาจจะไม่รู้ Toyota Fortuner โมเดลตัวนี้ครับผมเป็นตัวเครื่องรหัสเครื่องเป็น จี ดี แล้วเนี่ย เขาจะมีการ improve มีการเปลี่ยนมาทั้งหมดประมาณ ห้า ครั้ง ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามเนี่ยตัวชายบันไดข้างยังเป็นสีดำอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น suffix รหัสรหัส เอ สี่ กับ เอ ห้า เนี่ยครับผมมันจะกลายเป็นชายบันไดข้างสีเงินแล้วครับผม พอเป็นสีเงินเสร็จปุ๊บเพิ่มมากับตัวล้อหลังที่เป็น disc โทษครับ เบรกหลังที่เป็น disc ถ้าเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ยังเป็นดำอยู่จะมีเฉพาะตัว ที อาร์ ดี เท่านั้นที่เป็น disc สี่ล้อแต่ว่าพอเปลี่ยน suffix เรียบร้อยเขา improve เข้ามาใหม่เรียบร้อยแล้วมีชายบันไดข้างเป็นสีเงินแล้วก็มีดิสเบรกด้านหลังมาให้ครับ คุณภาพสีผมให้ร้อยเต็มร้อยจริงๆนะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า แล้วก็เรียกว่ามัน ยังไงก็ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนจากที่ผมดูจากสายตาการทำสีอะไรพวกนี้นะไม่มีเลย แล้วก็รถของเราทุกคันไม่มีชนหนักอยู่แล้วเรากล้าการันตี ผมชอบ Fortuner หรือว่ารถตระกูล Toyota อย่างหนึ่งคือเกือบทุกรุ่นของเขาเขามีฟินเล็กๆตรงนี้มาให้ครับผมก็เป็นฟินเล็กๆเอาไว้แหวกลมเอ่อเรียกว่าพอเวลาโต้ลมเนี่ยในเรื่องของ aerodynamic จะทำได้ค่อนข้างดีมันจะไม่ต้านลมมากมันจะแหวกอากาศได้ดีครับผมรวมถึงสปอยเลอร์ขนาดใหญ่ทรงขนาดใหญ่อย่างนี้คือทรงใช้ได้จริงครับ เพราะว่ามันจะรองรับแรงกดอากาศเนี่ยเข้ามาได้ดีแล้วก็เรียกว่าด้านท้ายอ่ะเวลาเราเลี้ยวหรือว่าเราขับเนี่ยมันเรียกว่ามันจะโดนกดเอาไว้การขับขี่เนี่ยจะดีมากๆเลยครับผม ตัวเบ้ากันรอยแต่งเพิ่มมานะ อ่ะใส่โลโก้ Fortuner มาผมว่าเขาก็แต่งดีแหละเจ้าของคันเก่าเพราะว่า หนึ่งตัดกับสีโครเมียมสองเข้ากับสีตัวรถสามมีสีแดงซึ่งตัดกับสีดำมันให้อารมณ์ดูความเป็นสปอร์ตมากๆเลย ส่วนตัวฟิล์มผมให้แปดสิบ ไม่ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้อ่ามันเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่คือความเข้มอ่ะความเข้มแปดสิบหน้ารู้สึกจะอยู่ประมาณหกสิบครับผม แล้วก็เป็นฟิล์มอย่างดีนะครับสังเกตดูนะครับผมถ้าเกิดผมเปิดจากภายในเนี่ยเจมส์เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนดูบานหลังก่อน มืดๆเข้มๆเห็นความเป็นส่วนตัวไม่เรียกว่าความเป็นส่วนตัวเนี่ยมีเยอะและดูภายในครับภายในไม่มืดนะ ภายในก็ชัดเจนครับผมมองเห็นได้ฟิล์มเรียกว่าฟิล์มให้ไม่ได้ฟิล์มโหลๆนะครับเป็นฟิล์มเซรามิก เห็นไหมบอกเลยว่าคันนี้ย้ำนะครับเป็นฟิล์มเซรามิก ซี ที เอ็กซ์ Ceramic รู้สึกจะเป็นของ Extra Co มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าผมก็ดีลกับแบรนด์ซัพพลายเออร์ไว้เยอะเหมือนกันแต่เป็นฟิล์ม ยู เอส เอ ครับฟิล์มมาจากสหรัฐครับผมก็บอกเลยว่าอ่ะคันนี้ ฟิล์มอ่ะฟิล์มก็ดูเป็นหมื่นแล้วผมกล้าพูดเลยไปดูใน price list ของราคาฟิล์มอ่าตัวนี้เป็น Extra Co ครับผม ซี ที เอ็กซ์ Ceramic ครับผมลองไปดูหาดูกันได้ยังไงก็เป็นหมื่นแล้วครับผมไปเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวรถคันนี้ทุกอย่างเหมือนรถ test drive โชว์รูมเลยครับผมคือใหม่ใหม่กิ๊บกิ๊บมากเลยนะเลขไมล์ไม่ต้องพูดครับใหม่แน่นอนตัวกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดสี่บานนะครับผมมี central lock อะไรให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าพับไฟฟ้าสิ่งอำนวยความสะดวกสบายมีให้เยอะแน่นอนครับตัวเรียกว่าตัวสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าครับผมมาเป็นแบบออโต้นะมีเซ็นเซอร์รับแสงอยู่ข้างหน้าเมื่อไหร่รถลงสะพานอย่างนี้ไฟหน้าติดให้เองอัตโนมัติช่วยได้เยอะนะครับระบบนี้เอาจริงๆนะอย่างสะพานสะพานข้ามอุดมสุขอะที่ลงอุโมงค์อะ อ่าผมก็ <laughs> อายุยังไม่เยอะนะยังไม่สามสิบถึงหน้าอาจจะไปก็แต่ว่าพอเชื่อไหมพอลงเนี่ยแดดจ้าๆพอลงไปอุโมงค์ปุ๊บอะสายตามันปรับแสงไม่ทันไอ้ระบบเนี้ยช่วยเรื่องความปลอดภัยได้เยอะเยอะจริงๆนะพอลงปุ๊บมันติดปั๊บเนี่ยอย่างของผมเนี่ยรถไม่มีระบบเนี้ยพอลงปุ๊บผมต้องบิดบิดไฟเปิดอย่างเงี้ยบอกเลยระบบนี้ช่วยได้เยอะมี cruise control ให้ครับผมอยู่ตรงด้านข้างพวงมาลัยตรงนี้สามารถเพิ่มความเร็วลดความเร็วโดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยสามารถเพิ่มจากมือดันก้านสวิตช์ cruise control ตัวนี้ได้มี paddle shift ให้ครับผมสามารถอ่าเรียกว่าปรับเป็น manual mode สามารถเล่นจากตรงมือตรงนี้ก็ได้ครับผมหรือว่าจะเป็นเกียร์ที่เป็น sequential shift สามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์อย่างนี้ก็ได้ครับผมบอกเลยว่าเรื่องเกียร์เรื่องอัตราการเร่งเรื่องเครื่องไม่ต้องเป็นห่วง Toyota เขาก็ทำเครื่องรถยนต์ทำเกียร์ที่เรียกว่าเหนียวมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเหนียวคืออึดครับผมแล้วก็การใช้งานเขาก็ทนมาก เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับผม ไมล์หลักหมื่นครับลูกค้ารถคันนี้นะ หลังคาสวยๆ ไม่มีลงยัน ไม่มีอะไรคุณภาพใหม่กิ๊บกิ๊บ คุณภาพตัวเบาะเบาะด้านข้างผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะมีมีแค่รอยรอยยับนิดเดียว ถือว่าไม่ได้เป็นรอยยับด้วย เอาจริงๆรถบนโชว์รูมตัวรถตัวโชว์นั่งก็เป็นอย่างเงี้ยครับผมยับตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่นั่ง อ่ะมีช่องเก็บของมี cool box ไว้ให้ ไว้เก็บของมีความเย็นด้วย เย็นไหมลองเอามือล้วงหน่อย อ่ะใช้ความเย็นมาจากแอร์นะครับผม ส่วนหน้าจอก็เป็นหน้าจอหน้าจอ touch screen ให้ลูกค้าครับผมสามารถ ดี วี ดี ได้ครับผมมีโหมดให้เลือกเล่นหลายอย่าง คิดอะไรไม่ออกกดเมนูครับผมจะขึ้นมาทุกอย่างเลย อย่างที่ผมจะบอกกับลูกค้าทุกคนนะ คิดอะไรไม่ออกกดเมนูแล้วสามารถเลือกปรับเมนูที่เราชอบเราใช้ได้อย่างประจำครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นคอนโซลตรงกลางก็เป็นแบบลายไม้ครับผมบอกเลยว่าทุกอย่าง ข้างภายในให้ ส่วนเบาะด้านหลังนี้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือดูรู้เลยไม่มีคนนั่งเลยอะ ดูคุณภาพดูดูหนังนะ ดูหนังที่มันตึงตะเข็บได้ดูอะไรพวกนี้ต้องบอกเลยใหม่ใหม่มากๆจริงๆครับผม สวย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 มากไปดูข้างในเสร็จแล้ว เราต้องไปดูหัวใจหลักกันครับผมว่าหัวใจหลักของรถคันนี้เป็นยังไงกันป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม โอเคครับ อันนี้ผมก็อยู่กันในส่วนของหน้าห้องเครื่องของเจ้า Toyota ตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับผม Fortuner ปี สองพันสิบเก้า รหัสเครื่องเป็น จี ดี เรียบร้อยแล้วครับ จี ดี อันนี้ไม่มีสายพาน timing นะ เป็นโซ่ timing ครับผม เป็นโซ่ข้อดีไม่มีสายพานไม่ต้องขาดไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ใช้งานนานๆเต็มที่แค่ตั้งโซ่ใหม่นิดเดียวเองครับผม ทุกอย่างห้องเครื่องให้ร้อยเต็มร้อยไม่มีหักเลย ให้มาดูได้เลย กล้องแพนตั้งแต่ฝากระโปรงเลยครับ ฝากระโปรงมีตามอกชัดเจนนะครับผมเม็ดอาร์คตรงกลาง เม็ดอาร์คตรงกลางอยู่ครบ ฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยขันเลยครับผม แล้วก็ห้องเครื่องรถทุกคันที่ Perfectcar ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างหลักหัวน็อตไม่เคยถอด อ่าเรียกว่าไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างหลักนะ ถ้าบอกว่าเจอรถชนหนักถึงโครงสร้างหลักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมเอามาคืน ผมซื้อคืนให้เต็มราคา วันรับรถผมมีสคบให้ ผมไม่ได้พูดกันแบบปากเปล่า ไม่ได้พูดกันพล่อยๆจริงๆ ไม่งั้นเราอยู่กันไม่ได้มาสิบกว่าปีครับผม ของเหลวทุกอย่างน้ำมัน power น้ำยา coolant แล้วก็น้ำมันเบรกครับผมอยู่ในระดับที่ไม่ต่ำกว่ามิลและไม่สูงกว่า max เป็นระดับมาตรฐานของเขา น้ำมันเบรกยังไม่ดำเลยครับ นั่นแสดงให้เห็นว่ารถใช้งานมาน้อยน้อยมากๆจริงๆนะ เพราะว่าแทบไม่ค่อยได้ใช้เบรกอะไรพวกนี้กันเลยคานหน้าเดิมครบจบทุกอย่างปะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาคันนี้กันดีกว่าว่าคันนี้รถปี สิบเก้า นะครับผม สภาพใหม่อย่างนี้ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาป้ายแดงอยู่ล้านสามครับ เดี๋ยวมาชมคันนี้กัน โอเคครับ ก็สรุปกับสินสอดกับเจ้า Fortuner สองจุดสี่ G สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เจ็ดหมื่น คันนี้กันนิดนึงเนาะ ยางทวนอีกทีนึงนะ สภาพภายใน ให้ เก้าสิบเก้า เลย เต็มทุกอย่างครับผม ยางปี สิบเก้า ครับผม รถป้ายแดงขายอยู่ล้านสามครับผม ของเราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านกับอีก สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ลด discount หายไป สามแสน กว่าบาทครับผม คุณเอาเงิน สามแสน กว่าบาทไปดาวน์บ้านก็ได้ ไปลงทุนค้าขายอะไรก็ได้ หรือว่าจะเก็บไปให้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าไปเที่ยวในวันหยุดออกพรรษานี้ก็ได้ครับผม โปรโมชั่นของเรายังอยู่ครับ ใช้เงินออกรถ หนึ่งร้อย บาท Fortuner ทำได้ไหม ทำได้ครับ ฟรีจัดก็ได้ ฟรีโอนก็มีครับผม เราไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงใดๆทั้งสิ้น มาพร้อมเรทดอกเบี้ยพิเศษครับผม เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับผม แล้วก็มีโปรโมชั่น top up ซึ่งเราไม่ได้บังคับลูกค้าแม้แต่อย่างใดนะครับผม top up ของเราคือคุณวางเงินจองเท่าไหร่ เราให้ส่วนลดคุณเพิ่มกลับไปอีกเท่านั้น คุณวาง ห้าพัน ผมให้อีก ห้าพัน คุณวาง หมื่นหนึ่ง ผมให้อีก หมื่นหนึ่ง คุณวาง สองหมื่น ผมให้อีก สองหมื่น คุณวาง ห้าหมื่น ผมให้อีก สองหมื่น ครับ ผมให้ ห้าหมื่น ไม่ได้จริงๆ เราอั้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทครับผม ย้ำนะโปร top up ของเรายังมีอยู่ครับ ใครอยากได้ส่วนลดเพิ่มเติม หรือว่าอยากได้เยอะๆ เข้ามาได้เลยครับผม สองหมื่น นะ top up ตั้ง สองหมื่น นะครับผม สองบวกสองเป็นสี่ ปาไปครึ่งแสนแล้วครับผม แล้วก็ย้ำกันอีกนิดนึงครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามา Perfectcar ของเรามาที่ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด ของเราได้ เอ้ย ผมลืม ต้องอีกอย่างหนึ่งครับผม ของแถมทั้งหมดของเราไม่มีตัดออกนะ ไม่ว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือ W Smart ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม การเปลี่ยนไส้กรอง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ก่อนรับรถครับผม บริการขัดเคลือบสีให้ แล้วก็การรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ซึ่งนานสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ปี เราไม่มีการตัดออกแม้แต่ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม และก่อนลูกค้าจะรับรถเนี่ย เรามีการตรวจเช็คความพร้อมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ ระบบช่วงล่าง ระบบน้ำมัน ระบบเครื่องยนต์ทุกอย่างนะ ก่อนวันวันที่ลูกค้าจะรับรถ มันต้องเป็นวันที่ happy ที่มีความสุข เรียกว่าเป็นวันดีๆ วันหนึ่งครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะ ถ้ามาที่ Perfectcar วันรับรถทุกอย่าง คุณต้อง happy คุณมาที่ Perfectcar ลูกค้าทุกคนต้องได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ไปตั้งแต่ก่อนการซื้อแล้วครับ ระหว่างการซื้อต้องมีหลังการซื้อต้องได้ครับผมการบริการทุกอย่างครบแน่นอน สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ย้ำอีกอย่างหนึ่งถ้าใครไม่อยากโทรนะ เบอร์เนี้ยเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างเนี่ยลงท้ายด้วย แปดพัน เนี่ยครับผมพิมพ์เมมก็ได้ก็มีไลน์เหมือนกันนะครับผมแต่ไลน์เนี่ยเจ้าที่แอดมินก็อาจจะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าอยากโทรโทรมาได้เลยเจอผมแน่นอนเจอพี่พิกแน่นอนรับสายกันให้ไวแน่นอนครับผมหรือว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านใดมาด้านร้านผมรบกวนแจ้งให้นิดนึงนะบอกว่ามาจาก YouTube นะบอกว่ามาพบปั๊กครับคนรีวิวรถคันนี้มาพบพี่พิกครับคนรีวิวรถคันนี้เรามีคนรีวิวกันแค่สองคนครับผมย้ำนะครับผมแค่สองคนสองคนนี้จะรู้เรื่องรถเรื่องการจัดสรรรถพวกระบบเครื่องยนต์อะไรพวกนี้สามารถให้คำแนะนำเรื่องผลิตภัณฑ์ได้ค่อนข้างดีใครมาที่ร้านมาได้เลยมาพบกันได้เลยครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมบอกเลยว่าผมมีรถที่รอรอให้ลูกค้าทุกคนเจอประสบการณ์ใหม่ๆอยู่อีกอย่างน้อยสามคันนะในวันนี้เราอัดกันรัวๆเลยยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าแป๊บเดียวครับผมสวัสดีครับ